แกบอกว่าฉันเป็นเพื่อนรักแกไม่ใช่หรอแฟนแกคนเนี้ยฉันขอนะพอดีว่าฉันชอบอ่ะ
ท่านประธานออกไปดูหน่อยไหมครับ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากเจอแล้วก็ไม่รับด้วย
เอางี้ไหมลองขอร้องฉันดูสิเผื่อฉันอาจจะใจอ่อนช่วยเธอก็ได้นะ
ไม่ต้องไม่จำเป็น ในโลกของฉันอะไม่มีหรอกนะคำว่าเพื่อนรักอะ ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอะยังคิดว่าฉันเป็นเพื่อนรักเขาอยู่หรือเปล่า
พิงกี้แกอยู่ไหนเนี่ยทำไมฉันไลน์ไปไม่ตอบเลยฉัน
อ้าวดาวนี่แกบอกว่าฉันเป็นเพื่อนรักแกไม่ใช่หรอแฟนแกคนเนี้ยฉันขอนะพอดีว่าฉันชอบอ่ะ ไปเถอะตัว
ฮัลโหลเอมมี่ แกฉันตกงานอ่ะบริษัทแกพอจะรับคนเพิ่มไหม
พิงกี้เป็นเพื่อนรักแกไม่ใช่เหรอ อย่างน้อยเขาก็ยังเป็นผู้จัดการบริษัท แกก็ไปหาพิงกี้ก็จบเรื่อง
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณพิงกี้อยู่ไหมคะ
อยู่ครับผม
บริษัทนี้เขารับพนักงานเพิ่มอยู่ไหมคะ
ยังรับอยู่ครับ ถ้างั้นนั่งรอตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมไปแจ้งท่านประธานให้
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอโทษนะครับท่านประธาน พอดีว่ามีคนมาสมัครงานนะครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะรู้จักท่านประธานด้วยนะครับท่านประธานออกไปดูหน่อยไหมครับ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากเจอแล้วก็ไม่รับด้วย
ครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าท่านประธานไม่ว่างเลยนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป นี่ถ้าวันหนึ่งอ่ะฉันรวยนะแล้วฉันเปิดบริษัทอ่ะฉันจะเป็นคนดูแลแกเอง
จริงเหรอแกพูดแล้วนะถ้าวันไหนทำตามที่พูดไม่ได้ฉันโกรธแกจริงด้วย
อืม จริงดิสัญญาเลย
คุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมช่วย เอ๊ะ นี่คุณเรียนออกแบบมาเหรอครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
พอดีเลย บริษัทผมอะขาดตำแหน่งดีไซเนอร์พอดี ถ้าคุณไม่มีงานอะคุณลองไปสมัครดูก็ได้นะ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ บริษัทผมอยู่ตรงนู้นเอง
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะลองไปสมัครดูนะคะ
ครับ ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ เย้ ในที่สุดก็ได้พักผ่อนสักที
เหนื่อยไหมครับหืมตอนนี้ก็เป็นดีไซเนอร์คนดังแล้วนี่ ดาวนี่
อืม
เราก็จะแต่งงานกันแล้ว ทำไมดาวนี่ไม่เคยพาไปหาเพื่อนรักเลยล่ะ
เพื่อนรักเหรอ หนูไม่มีเพื่อนรักกับเขาหรอกค่ะ
ท่านประธานครับ เอ่อผมว่าอย่างน้อยเนี่ย เราน่าจะลองขอความช่วยเหลือจากคุณดาวนี่ดูไหมครับ เพราะว่าท่านประธานกับคุณดาวนี่เนี่ยเคยเป็นเพื่อนกันมา
ไม่ต้อง
ทำไมหรอ คนอย่างเธออะก็มีวันที่เจอทางตันแล้วก็ตกอับเหมือนกันเหรอ เอางี้ไหม ลองขอร้องฉันดูสิ เผื่อฉันอาจจะใจอ่อนช่วยเธอก็ได้นะ
ไม่ต้อง ไม่จำเป็น
นี่พิงกี้คิดดีๆนะ ตอนเนี้ยก็มีแต่ฉันคนเดียวที่ช่วยเธอได้
วันนี้ฉันมีนิทานจะเล่าให้เธอฟัง เมื่อก่อนอ่ะ ฉันมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่ง แต่ว่าฉันอ่ะดันไปชอบแฟนของเขา แล้วเขาก็ยกแฟนของเขาให้ฉัน จนเขาอ่ะตกงาน แต่ว่าฉันอ่ะกลัวว่าเขาจะดึงฉันลงเหวไปด้วย ฉันก็เลยปิดประตูไม่อยากเจอเขา ในโลกของฉันอ่ะไม่มีหรอกนะคำว่าเพื่อนรักอ่ะ ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอ่ะยังคิดว่าฉันเป็นเพื่อนรักเขาอยู่หรือเปล่า
ฉันเองก็มีนิทานเหมือนกันนะ เมื่อก่อนอ่ะฉันก็เคยมีเพื่อนรัก แต่ว่าแฟนของฉันอ่ะเป็นคนเจ้าชู้ เขาอ่ะกลัวว่าฉันจะเสียใจ
ฉันขอเตือนคุณไว้นะ ต่อไปอยู่ห่างดาวนี่ไว้ ไม่งั้นฉันไม่ปล่อยคุณไว้แน่ ลงไป ลงไปสิ
หลังจากนั้น ฉันตกอับและจนมาก แต่เขาก็ไม่อยากให้ฉันไปเป็นลูกน้องของเขา เขาก็เลยไม่อยากเจอฉัน แต่กลับให้ลูกพี่ลูกน้องของเขามาช่วยฉัน แถมยังแนะนำงานให้ฉันอีก ชีวิตฉันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ตัวเขาเอง บริษัทกำลังจะล้มละลาย แต่เขากลับไม่ยอมมาหาฉันเลย เขากลัวว่าเขาจะดึงฉันล้มลงไปด้วย จนตอนนี้เวลาก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ทำไมเธอยังปากแข็งเหมือนเดิมเลยนะพิงกี้